Hi guys สวัสดีนักเรียนป .สอง ที่อยู่ทางบ้านทุกคนนะครับ Today we gonna learn about vocabularies of emotions. วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับ emotions นะครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับคำว่า emotions แปลว่า อารมณ์นะครับ นักเรียนจะสังเกตได้ว่า KruTong เติม s นะครับ หลังคำว่า emotion นะครับ จะออกเสียงว่า emotions นะครับ ในคลิปนี้นะครับจะมีคำศัพท์มากมายเลยนะครับ ที่เกี่ยวกับอารมณ์ และเชื่อว่าคำศัพท์บางคำนะครับ นักเรียนอาจจะยังไม่รู้จักด้วยนะครับ แต่ครูเชื่อว่านะครับ บางอารมณ์ต่อไปนี้นะครับ นักเรียนจะต้องเคยประสบพบเจอหรือเคยรู้สึกอย่างแน่นอนนะครับ โอเค let's get started. โอเค we gonna start with the first picture. เราจะเริ่มกันที่รูปภาพแรกเลยนะครับ You have to look at her face. ต้องมองไปที่หน้าของผู้หญิงคนนี้นะครับ อ่า มองไปที่หน้าเขาครับ มาดูกันว่าผู้หญิงคนนี้อยู่ในสถานการณ์ใดนะครับทำไมเขาถึงทำหน้าแบบนี้นะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับ I don't think it's a good idea to talk now นะครับ ฉันไม่คิดว่านี่จะเป็นความคิดที่ดีเลยนะ ที่จะคุยตอนนี้นะครับ She looks like she is feeling เธอเหมือนกับว่าเธอรู้สึกยังไงครับตอนนี้ อ่า บางคนทายถูกแล้วนะครับ หน้าตาเธอดูโกรธและโมโหมากๆเลยนะครับ KruTong จะถามโดยใช้คำถามเดิมนะครับ จากคลิปก่อนๆนะครับ โอเค How does she feel? How does she feel? ผู้หญิงคนนี้รู้สึกอย่างไรครับ อ่า มาดูกันนะครับเดี๋ยวต้องเฉลยนะครับ โอเค หลายๆคนตอบถูกนะครับ angry angry นะครับ นักเรียนออกเสียงตามนะครับ angry นะครับ แปลว่า โกรธนะครับ โกรธ นะครับ โกรธนะครับ She is angry นะครับ She is angry นะครับ โอเค Look at the next picture. ดูภาพต่อไปครับ Look at his face. เดี๋ยว KruTong จะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าเขาตกอยู่ในสถานการณ์ใดนะครับ What a face! นี่มันเป็นหน้าอะไรเนี่ยนะครับ I think he needs to find something to do นะครับ ผมคิดว่าเขาเนี่ยนะครับ อยากจะหาอะไรทำนะครับ โอเค He looks นะครับ แน่นอนครับนักเรียนบางคนทราบแล้วนะครับว่าเวลาที่เรานะครับ อยากจะหาอะไรทำนะครับ ไม่มีอะไรทำนะครับ อยากจะหาอะไรทำที่มันน่าสนใจนะครับ นักเรียนจะ รู้สึกอย่างไรครับ เดี๋ยว KruTong จะเฉลยนะครับ โอเค หลายๆคนเดาถูกแล้วนะฮะ แต่มาดูกันว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำนี้นะครับ ออกเสียงว่าอย่างไรนะครับ อ่าคำนี้ครับ bored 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 นะครับ แปลว่า เบื่อครับ เบื่อนะครับ bored คำนี้นักเรียนหลาย ๆ คนออกเสียงผิดนะครับ นักเรียนไปออกเสียงว่า boy boy นะครับ เด็กผู้ชายนะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับคำนี้นะครับ จะออกเสียงให้ถูกต้องนะครับ นักเรียนจะต้องออกเสียงว่า bored bored หรือว่านักเรียนออกคำว่าออกเสียงคำว่า ตาบอด ตาบอดนะครับ เอาคำว่าบอดนะครับ นักเรียนนะครับห่อลิ้นนะครับ นักเรียนออกเสียงว่า bored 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 อ่า He is bored. He is bored. Look at the next picture. ดูที่รูปภาพต่อไปครับ Look at his face. ดูที่หน้าเขาสิครับ เขาน่าจะเป็นอะไรครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาอยู่ในสถานการณ์ใดนะครับ Did something just happen? เหมือนกับว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับ That he wasn't expecting ที่เขานะครับ คาดไม่ถึงนะครับอ่ามาดูกันว่าเขารู้สึกอย่างไรครับ ความรู้สึกอะไรครับที่เราคาดไม่ถึงอ่าใช่แล้วครับ Surprise surprise นักเรียนหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินคำนี้นะครับ surprise surprise นะครับ ก็คือ แปลว่า ประหลาดใจนะครับ ประหลาดใจนะครับ surprise นะครับ So he is surprised นะครับ โอเค Can you see the woman here? นักเรียนเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมครับ Look at her face. มองไปที่หน้าของผู้หญิงคนนี้ครับ อ่า หน้าตาเหมือนฉงนสงสัยอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาตกอยู่ในสถานการณ์ใดนะครับ เดี๋ยว KruTong จะอธิบายให้ฟังนะครับ Maybe บางทีนะครับ I should explain things more clearly. ฉันควรจะอธิบายนะครับ ถึงสิ่งเหล่านั้นเนี่ยให้มันมากกว่านี้นะครับ และให้มันเคลียร์กว่านี้ก็คือให้มันชัดเจนกว่านี้ because she looks เพราะว่านะครับเขาดูเหมือนว่าเขาจะอะไรครับ เวลาที่นะครับเราไปฟังคำพูดของเพื่อนๆนะครับ ที่เวลาเพื่อนเขาอธิบาย แล้วอธิบายเหมือนไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนนะครับ เราจะรู้สึกอย่างไรครับอ่าหลายๆคนเดาออกนะครับ เป็นภาษาไทยนะฮะหลายๆคนเดาออกเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ มาดูคำว่ามาดูกันว่าคำนี้นะครับ ออกเสียงว่าอะไรนะครับ ออกเสียงว่า confuse confuse นะครับ confuse นะครับ แปลว่า สับสนครับ เคยเป็นไหมครับ เวลาเพื่อนเราอธิบายอะไรไม่ค่อยเข้าใจนะฮะ เราจะรู้สึกสับสนนะครับอ่าแล้วเราจะบอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยรู้สึกสับสนนะครับ แต่ต้องใช้คำว่าอะไรครับอ่ามีสองแบบนะครับ มีสองแบบนะครับ นักเรียนหลายๆคนใช้คำว่า she feels เติม s ด้วยนะครับ เพราะว่า she เป็นเอกพจน์ she feels หรือว่า she is ก็ได้นะครับ she feels หรือ she is confused ก็ได้นะครับ she is confused นะครับ ผู้หญิงคนนี้สับสนอย่างมากเลยนะครับ โอเค เรามาดูกันที่ภาพนี้บ้างนะครับ โอเค look at her face มองไปที่หน้าของผู้หญิงคนนี้นะครับ เป็นผู้หญิงนะครับอ่าเป็นผู้หญิงนะ ใส่ต่างหูขนาดนี้นะครับ โอเค when you get the box of birthday gift นะครับอ่าเขาอยู่ในสถานการณ์ใดครับนักเรียน เมื่อนะครับคุณได้รับนะครับ box of birthday gift birthday gift นะครับของขวัญวันเกิดนะครับ กล่องของขวัญวันเกิดนะครับ you are นะครับ เราจะรู้สึกอย่างไรครับ นักเรียนรู้สึกที่อยากจะเปิดดูแล้วนะครับว่าข้างในเนี่ยมีอะไรนะครับ นักเรียนจะรู้สึกอย่างไรครับ ลองทายดูสิครับอ่าเดี๋ยวKruTongจะเฉลยเลยนะครับ excited excited นะครับ ออกเสียงนะครับ excited นะครับ excited นะครับคำนี้นะครับ excited นะครับ แปลว่า ตื่นเต้นนะครับ excited นะครับ เวลาจะบอกว่า เขานะครับ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยรู้สึกตื่นเต้นนะครับ จะใช้คำว่าอะไรครับ she is excited she is excited นะครับ ผู้หญิงคนนี้นะครับ ตื่นเต้นนะครับ Okay, look at this picture. ดูที่รูปภาพนี้ครับ What can you see in the picture? นักเรียนเห็นอะไรครับในภาพ Yes, right. There are two boys. มีเด็กผู้ชายสองคนนะครับ They are skating. เขากำลังเล่นสเก็ตกันอยู่นะครับ มาดูกันว่าเขาอยู่ในสถานการณ์ใดนะครับ ดูจากหน้าก็เดาไม่ยากนะครับ Wow, this looks fun. อ่า นี่ดูน่าสนุกมากเลยนะครับ Both the boys look อ่าสองคนนี้นะครับ เด็กสองคนนี้นะครับ รู้สึกอย่างไรครับ Yes, happy happy มีความสุขนะครับ นักเรียนหลายๆคนน่าจะทราบแล้วนะครับ มีความสุขนะครับ แล้วถ้าจะบอกว่าเขาสองคนนี้นะครับ เขาพวกเขานะครับ มีความสุข จะใช้คำว่าอะไรนะครับ Yes, right. We use they. They นะครับ They are นะครับอ่าเราใช้ they are นะครับ They are happy. They are happy นะครับ พวกเขารู้สึกมีความสุขนะครับ They คำนี้นะครับ แปลว่าพวกเขานะครับ หลายๆคนยังสับสนอยู่นะครับ ส่วน we คำนี้นะครับ we นะครับ แปลว่าพวกเรานะครับ อย่าสับสนนะครับ They พวกเขา we พวกเรา So this sentence นะครับ ประโยคนี้นะครับ ออกเสียงว่า they are happy. Okay, look at the next picture. ดูที่รูปภาพต่อไปเลยนะครับ Look at his face. ดูที่หน้าเด็กผู้ชายคนนี้ครับ How does he feel? เขารู้สึกอย่างไรครับ หลายๆ คนยังเดาไม่ออกนะครับว่าหน้าตาแบบนี้ เขากำลังเจอกับอะไรครับ มาดูกันนะครับว่าเขาเจอกับอะไรนะครับ สถานการณ์อะไรนะครับ I think he wants to be picked. เขาอยากจะถูกเลือกครับ He is looking นะครับ นักเรียนเคยเป็นไหมครับ เวลาที่นักเรียนตอบโจทย์ข้อนี้ได้เนี่ยนะครับ ตอบโจทย์คณิตศาสตร์ได้อ่าสมมุตินะครับ แล้วคุณครูสุ่มเลขที่นะครับ อยากจะให้คุณครูเรียกเราตอบจังเลยนะครับ นักเรียนเนี่ยลุ้นมากเลยนะครับอ่าคำนี้แน่นอนครับ Hopeful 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 นะครับคำนี้นะครับ แปลว่า มีความหวังครับอ่ามีความหวังนะครับ ลุ้นให้เรียกเรานะครับ ลุ้นว่าให้เรียกเลขที่เรานะครับ เพื่อที่จะได้ตอบนะครับ hopeful มีความหวังนะครับอ่าเด็กผู้ชายคนนี้นะครับ จะใช้ she หรือ he ครับคำนี้เป็นเด็กผู้ชายครับ ใช่แล้วครับ เราใช้ he is hopeful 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 นะครับ Look at this picture. ดูที่รูปภาพนี้นะครับ I want you to focus on this boy. KruTong อยากให้เราโฟกัสที่เด็กคนนี้นะครับอ่าเด็กผู้ชายคนนี้นะครับ เขามองมาที่เสื้อตัวนี้นะครับอ่าเขารู้สึกอย่างไรครับ เรามาลองทายกันสิครับ I think ฉันคิดว่านะครับ The boys on the left ผู้ชายที่อยู่ทางซ้ายมือนะครับ wishes he had that top มีความหวังนะครับที่อยากจะได้เสื้อตัวนี้นะครับ มีเสื้อตัวนี้นะครับ He looks like he is feeling เขาเหมือนกับว่าเขารู้สึกอะไรครับ ลองทายสิครับ นักเรียนเคยเป็นไหมครับ เวลาที่นักเรียนเนี่ยอยากจะมีของนะครับ มีไอเทมที่สวยๆเท่ๆแบบเพื่อนนะครับ นักเรียนน่าจะเคยรู้สึกแบบนี้นะครับอ่า jealous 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 นะครับ jealous นะครับ แปลว่าอ่าอะไรครับ อิจฉาครับ He is jealous jealous นะครับ อิจฉา Look at the next picture ดูที่รูปภาพต่อไปเลยนะครับ Look at this boy ดูที่นะครับ เด็กผู้ชายคนนี้นะครับ and look at his face ดูที่หน้าเขาครับ เขาเหมือนกับยิ้มนะครับ ที่คุณครูทำไมครับ โชว์งานให้เพื่อนดูนะครับ The teacher is showing everyone his work กำลังโชว์งานนะครับของเขาให้กับทุกคนนะครับอ่าเวลาคุณครูนะครับ โชว์งานของเรานะครับที่เราทำงานสวยงามนะครับ หรือว่าเรียบร้อยถูกต้องเนี่ยนะครับ เราจะรู้สึกอย่างไรครับอ่าแน่นอนครับ proud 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 นะครับ แปลว่า ภูมิใจครับ เชื่อว่านักเรียนหลายๆคนนะครับ น่าจะเคยรู้สึกภูมิใจนะครับ โอเค look at this picture ดูที่รูปภาพนี้นะครับ Look at two women here ดูที่ผู้หญิงสองคนนี้ครับอ่าหลายๆคนพอจะเดาออกแล้วนะครับ นักเรียนพอจะทราบไหมครับ ใช่แล้วครับ เขารู้สึก Yes, sad sad เศร้านะครับ sad นะครับ So they are sad. They are sad. Okay, everyone, look at this picture. ดูที่รูปภาพนี้ครับ What can you see in the picture? นักเรียนเห็นอะไรครับ Yeah, there are two children here. มีเด็กสองคนนะครับ เหมือนเขากำลังกลัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มาดูกันว่าเขาตกอยู่ในสถานการณ์ใดนะครับ I think they have been watching horror films. เขากำลังดู horror films นะครับ ก็คือหนังสยองขวัญนะครับ They both look เขาทั้งสองคนนะครับ รู้สึกอย่างไรครับอ่าคำนี้ KruTong เคยสอนไปแล้วนะครับ ใช่แล้วครับ scared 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 กลัวครับ กลัว So they are Scared และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดที่เราเรียนในวันนี้นะครับ หวังว่านักเรียนจะได้คำศัพท์มากมายจากในคลิปนี้นะครับ เกี่ยวกับอารมณ์นะครับที่หลากหลายเลยนะครับ โอเค see you later. Bye bye.